จากคนถังแตกสู่เศรษฐีพันล้านตอนอายุ สามสิบ ปี Top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้รวบรวม สี่ บทเรียนพลิกชีวิตจากเรื่องราวของ Alex Hormozi ที่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนแปลงตัวเลขในบัญชี แต่มันจะเปลี่ยนมุมมองชีวิตและความสำเร็จของคุณไปตลอดกาล หนึ่ง เป็นผู้นำไม่ใช่ผู้ตาม อย่ารอให้คนอื่นสำเร็จก่อนแล้วค่อยทำตาม แต่คุณต้องกล้าลองเสี่ยงในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำและมุ่งมั่นในเส้นทางของตัวเอง แน่นอนแรก ๆ คนอาจมองว่าคุณบ้า แต่พอมันสำเร็จคนจะมองว่าคุณคือ genius สอง ทำในสิ่งที่รัก ผลงานจากการทำในสิ่งที่รักมักออกมาดี การที่คุณรู้สึกดีและมีความสุขนั่นแหละ คือรางวัลที่แท้จริง ส่วนกำไรเป็นแค่ของแถม และอย่าลืม ถ้าตอนนี้คุณไม่ได้ทำในสิ่งที่รัก ก็จงรักในสิ่งที่ทำ สาม วางรากฐานให้มั่นคง อย่าหวังรวยเร็ว เพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้เวลาบ่มเพาะ ทุ่มเทสร้างระบบ แม้จะนานแต่ยั่งยืนแน่นอน สี่ เป็นมืออาชีพ ไม่ใช่แค่ทำดีที่สุด แต่คุณต้องทำเกินมาตรฐานของตลาด รักษาคำพูด ตรงต่อเวลา พร้อมปรับปรุงจุดบกพร่องของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน ถ้ามีความกล้า มุ่งมั่น มีวินัย และเป็นมืออาชีพ คุณประสบความสำเร็จแน่นอน อยู่ที่ว่าคุณพร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือยัง